และเพื่อขยายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดขึ้นว่าอาชีพปลดซอกแซกไปสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจของชุมชนยังไงชวนดูชุดข้อมูลนี้นะคะนี่เป็นข้อมูลจากงานวิจัยไทยบ้านของกลุ่มนักรบผ้าถุงที่ลงพื้นที่ไปสำรวจไปเก็บข้อมูลชุมชนไปศึกษาชุมชนประมงพื้นบ้านของพวกเธอนะคะปากบางและบ่อโชนในพื้นที่ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาอยู่ตรงไหนกันบ้างคุณผู้ชมจะเห็นข้อมูลบนแผนที่นะคะมีทั้งจุดที่เป็นร้านอาหารก็คือพิกัดวงกลมสีชมพูหรือยกตัวอย่างมัสยิด มีแพปลาเป็นสีส้มๆที่เต็มไปหมดเลยค่ะถ้าดูริมฝั่งคลองตรงนี้จะเห็นว่ามีสีส้มเยอะเลยนะคะนั่นคือพิกัดของแพปลาเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต่อยอดจากอาชีพประมงบริเวณนี้ก็คือพื้นที่ชุมชนปากบางนะคะแต่ว่าถ้าขยับขึ้นมาตอนบนที่ติดกับพื้นที่สีเขียวด้านบนนั่นคือพื้นที่บ่อโชนค่ะไม่ว่าจะเป็นปากบางหรือบ่อโชนเป็นพิกัดชุมชนที่มีคลองไหลผ่านคลองนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพที่มีแพปลาเต็มไปหมดมีร้านอาหารเป็นคลองที่ไหลผ่านชุมชนแล้วเดี๋ยวเขาจะไหลลงไปสู่อ่าวไทยระบบนิเวศมันเชื่อมกันทั้งหมดค่ะทั้งหมดนี้มีระบบนิเวศ 11 ระบบซึ่งไม่ธรรมดานะคะมีทั้งแบบป่าชายเลนเกาะโคกตะลิ่งมีหาดทรายริมฝั่งสันดอนหาดนอกโสดในเกาะหรือโสดนอกเกาะก็มีแล้วก็มีระบบนิเวศแบบสันดอนทรายแต่ละระบบนิเวศก็ให้ธรรมชาติที่แตกต่างกันย้ำว่านี่เป็นแผนที่ที่ผ่านการสำรวจโดยงานวิจัยไทยบ้านโดยกลุ่มนักรบผ้าถุงเป็นด่านหน้านะคะจะเห็นความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจที่บ่อโชนที่ปากบางตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเศรษฐกิจที่ว่ามันสัมพันธ์กับฤดูกาลด้วยค่ะนั่นทำให้พอชาวบ้านมีข้อมูลเขาก็มีภูมิชุมชนเขาทำประมงตามปฏิทินฤดูกาลนะคะมีปฏิทินการทำประมงที่เชื่อมโยงกับฤดูกาลทำให้ในพื้นที่มีการจัดการภูมิปัญญาเลือกใช้ข้อมูลแล้วก็เครื่องมือประมงที่แตกต่างกันในแต่ละเดือนค่ะ
ถ้าใครถามว่าปลามีเยอะไหมเราบอกว่ามีเยอะค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าปลาเยอะของเราคือกี่ชนิด แต่ณวันนี้หลังจากที่เราทำวิจัยไทยบ้านฉบับนักรบผ้าถุงเนี่ยเรารู้เลยค่ะว่าในทะเลบ้านเราหน้าบ้านเราเนี่ยมีปลากี่ชนิด แล้วก็แยกเป็นหอยกี่ชนิด ปูกี่ชนิด อาจารย์ก็จะมีหลักการสอน ซึ่งตอนนี้กลุ่มแรกได้เรียนไปแล้ว และก็กลุ่มแรกเนี่ยสามารถมาสอนเด็กประถมให้น้องๆเข้ามา ถ่ายช่วยกันถ่ายรูป
ประมงคือ
อ่านต่อ
ตัวหลักในการกระจายรายได้ คือถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขาไม่ได้ออกเรือ เศรษฐกิจที่นี่จะซบเซา เพราะว่าคนออกเรือไปซื้อน้ำชา น้ำชาจะมีรายได้ กระจายไปให้ร้านขายของอื่น ๆ ที่ร้านน้ำชาไปซื้อมา เพราะคนที่เนี่ยพอเช้าเย็นเนี้ยเขาจะมากินน้ำชากันและ หรือว่าร้านขายอาหารตอนเช้าที่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าหลักคือชาวประมง ก่อนออกเรือเขาก็จะมาซื้อหลังออกเรือก็มาซื้ออีก เราจะเห็นเลยว่าประมงเนี่ยคือเป็นจุดหลักเป็นลูกค้าหลักของ เศรษฐกิจทั้งหมดที่นี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีประมงแล้วอ่ะคนที่นี่ก็คือเศรษฐกิจจะซบเซาลง
ประมงคือชีวิตของคนที่นั่นนั่นแหละค่ะ ส่วนถ้าเราพูดถึงพันธุ์สัตว์น้ำที่พบในทะเลจะนะ จากการสำรวจของวิจัยไทยบ้านพบว่ามีสัตว์น้ำ 267 ชนิดเลยนะคะ แบ่งเป็นสัตว์น้ำที่เป็นอาหาร 189 ชนิด สัตว์เศรษฐกิจอีก 151 ชนิด และที่เหลือเป็นสัตว์อนุรักษ์หรือสัตว์ที่นำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆ อย่างการนำกุ้งหรือว่าปลาบางชนิดไปเป็นเหยื่อตกปลาค่ะ หรือว่าเปลือกหอยก็นำไปเป็นปุ๋ยนะคะ นี่เป็นข้อมูลที่เก็บในพื้นที่บ้านปากบาง แล้วก็บ้านเบาะโชนตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเท่านั้นค่ะ ส่วนเดือนนี้ชาวบ้านบอกเป็นช่วงลมต้นเดือนเมษาถึงกรกฎาคมนะคะ ชาวบ้านเขาจะหยุดพัก แล้วก็จะมีสัตว์น้ำที่จะขึ้นมาในช่วงหน้านี้ก็คือปลาลังปลาหลังเขียว ปูม้า ชาวประมงพื้นบ้านก็จะออกอวนปู แล้วก็ออกอวนปลาลังด้วยใช่ไหมคะนี้ทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ
ปลาหลังเขียวนี่อร่อยไหมยังไม่เคยทานเลย
โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นก้างสักหน่อยแต่มันก็อร่อย
อร่อยมาก อ๋อค่ะค่ะ ในบรรดาทั้งหมดสัตว์น้ำในพื้นที่นี่ นี่เนาะชอบทานอะไรที่สุด
ถ้าจะให้บอกนะคะ ก็มีเต่าเต้ยเลยค่ะ
ว้าว
ทุกคนก็อยากจะกินกันทั้งนั้นเลย
มันแพงมากค่ะเต่าเต้ยไปร้านอาหารไม่เคยได้กินเลยเพราะว่าแพงมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าชาวประมงที่นั่นน่ะเขาได้เต่าเต้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่เนาะตอนที่ลงพื้นที่ไปสำรวจข้อมูลนะคะ มีข้อมูลอะไรที่นี่เนาะรู้สึกว่าอุ้ยว้าวจังเลยไม่เคยรู้เรื่องที่บ้านลึกขนาดนี้มาก่อนเลย
คือตอนที่สำรวจนะเรามีความรู้สึกว่าพอไปเจอสัตว์น้ำที่มันเยอะขนาดเนี้ยเมื่อก่อนเหมือนกับ ที่เขาบอกนะว่า พอเขาถามว่ามันเยอะเยอะไหมจาน
อ่า
นั่งจานนี่
อย่างจาน
นั่งจานนี่ ถึงนะ พอต่อมาเนี่ยเราก็ได้ออกสำรวจนะคะ
ค่ะ
ปลาที่เราพบนั่นคือ126ชนิด
อืม
มีกุ้ง22ชนิด แล้วก็มีปู32ชนิด มีหอย65ชนิดและหมึกอีก5ชนิด
ค่ะ
ซึ่งยังมีอีกที่เราวิจัยกันต่อว่าเพราะว่าบางสัตว์น้ำเนี่ยเราก็ไม่รู้จักชื่อบ้างเราอะไรประมาณนี้ คิดว่ายังมีอีกที่มากกว่านี้อีก
อืมอืมก็
ที่เราค้นพบ
แต่ก่อนรู้แหละว่าเยอะแต่ตอนนี้รู้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าที่เยอะอะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย
ใช่ รู้เฉพาะเจาะจง ใช่
อย่างปลาเต่าเต้ยที่ว่า
ค่ะ เต่าเต้ยปลาอินทรีตัวใหญ่ๆตัวนึง 4-5 กิโล
ค่ะ ส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นจากคนในพื้นที่ทำประมงแบบยั่งยืนด้วยไหมคะนี่รอช้า
ใช่ค่ะเหมือนกับว่า <coughs> ตาอวนนะคะคือเหมือนกับว่าอวนปูแล้วก็จะมีอวนปูแล้วก็ตาของเขาก็
อืม ค่ะ
<coughs> ประมาณ12เซนหรือว่า10 เซน
โอ้ต้องตาใหญ่หน่อย
ตาใช่เราต้องมีตาใหญ่ค่ะแล้วก็เราก็มีการฟื้นฟูเหมือนกับว่าเราทำ ธนาคารปูด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือ เราก็ช่วยเหมือนกับว่าเราก็ช่วยอนุรักษ์ไปในตัวด้วยการทำอวนแล้วก็เหมือนกับว่าการฤดูเพราะว่า ตาอวนของเราถ้าตาอวนมันเล็กมันจะสัตว์น้ำมันจะติดมาหมึก
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเราทำอวนตาใหญ่มันก็ ตัวเล็กๆมันก็จะได้รอดค่ะ
มันก็หลุดไป นี่เนาะจริงๆอ่ะเราจับอย่างเดียวก็ได้นะของก็เยอะทำไมต้องทำควบคู่กับการอนุรักษ์แบบนี้
เราต้องการที่จะให้สัตว์น้ำของเราเนี่ย มันจะได้แบบว่ายั่งยืน
อืม
ส่งต่อไปถึงลูกหลานของเราถ้าหากว่าเราใช้ทรัพยากรอย่างตะบี้ตะบัน
ค่ะ
อย่างไม่ได้คิดถึงใครเลย
อืม
อย่างกอบโกย มันก็หมดไปโดยเร็วแน่นอนเลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเราพยายามที่จะใช้ตะอวนที่ใหญ่ๆเพื่อต้องการให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยมันผ่านลอดออกไปได้เราก็ได้กินแต่ตัวใหญ่ๆอะไรประมาณแบบนี้ค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือการอนุรักษ์ของชาวประมง
ค่ะ อืมถ้ามีนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ยคนในพื้นที่กังวลแค่ไหนคะเนาะ
จี๊ดในใจเลยค่ะน้องแฟง บอกตรงแล้วมันจี๊ดมา30
มัน
ปีแล้ว คือพอพูดถึงอุตสาหกรรมเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องมาลงที่เรา เราพยายามที่จะปกป้องทรัพยากรเพื่อให้รัฐบาลได้เห็นว่า
ค่ะ
บ้านเรามันอุดมสมบูรณ์
อืม
สัตว์น้ำต่างๆเนี่ยคือเราพยายามที่จะบอกรัฐบาลแบบนี้ว่ามันไม่เหมาะที่ในการที่จะลงอุตสาหกรรมเพราะว่า ทะเลของเราสมบูรณ์ สัตว์น้ำ จะเป็นอากาศคือเราหวงแหนหมดค่ะมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาเราก็คือพยายามจะรักษาตามคำสั่งของพระเจ้าในหลักการอิสลาม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คนในพื้นที่พยายามที่จะต่อสู้เพื่อยืนหยัดว่าสิ่งในพื้นที่ทรัพยากรที่มีมันเป็นความสมบูรณ์และคนในพื้นที่ช่วยกันประคับประคองมาเป็นอย่างดีนะคะวันนี้เศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ชุมชนปากบางบ่อโชนเนี่ยค่ะเศรษฐกิจเขาแตกแขนงเป็นหลายอย่างมากบนฐานหลักก็คือการทำประมงนะคะเศรษฐกิจแบบตลาดภายในชุมชนตอนนี้ถ้าเราแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆมีอยู่3ประเภท1ก็คือชาวประมงออกเลค่ะออกเรือนะคะแล้วก็จับปลามาขายเอง2คนภายในหมู่บ้านก็รับซื้อปลาจากชาวประมงอีกทีหนึ่งแล้วไปขายต่อชาวประมงพื้นบ้านบางส่วนเห็นบอกผันตัวมาทำแพปลาก็มีเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะและเห็นมีชาวประมงนอกพื้นที่มารับปลาเราไปขายด้วย
ใช่ค่ะ
ขายที่ไหนบ้างคะที่รับปลาไปขาย
ก็มี
คือ อาเชิญ
คือมันจะมีทั้ง ในชุมชนก็มีค่ะแล้วก็มีตามตลาดสด
ค่ะ อืม
แล้วก็ต่างประเทศก็คือมีอินโด
โอ้ไปอินโดนีเซีย
มาเลเซีย ค่ะแล้วก็จีนแล้วก็ไต้หวันแล้วก็
โอ้
สิงคโปร์
สิงคโปร์ด้วยค่ะ
โหไปหลายที่เลย
ใช่ค่ะ
ของเราเยอะอะเนาะแล้วก็สมบูรณ์
ใช่เพราะว่าของเรา
ใช่
แพ็คจากที่เราแล้วก็ไปส่งที่อื่นเลย
สมบูรณ์
ส่งต่อเลย
โอ้ค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือในพื้นที่ยังมีการทำแปรรูปอาหารทะเลอันนี้เป็นอีกหนึ่งระบบเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะที่แฟงเล่าให้ฟังเป็น3ประเภทใหญ่ๆแต่ถ้าเรารวมซอกแซกเรารวมอีกหลายอาชีพที่อยู่ในอุตสาหกรรมประมงของพื้นที่ใช้คำว่าอุตสาหกรรมนี้มันไม่ได้แบบเป็นทำลายล้างนะแต่เป็นระบบเศรษฐกิจที่มันทำให้เกื้อกูลระบบนิเวศในพื้นที่ได้นะคะนี่คือความมั่นคงทางฐานทรัพยากรและอยากชวนคุณผู้ชมฟังเสียงจากพื้นที่ค่ะ
ของบ้านของเรานั้นมันยั่งยืนมันทะเลมันมีกุ้งหอยปูปลาอะไรก็มีมากจริงๆนี่คือความสมบูรณ์ของทะเลบ้านเราหมู่บ้านของเราอย่าให้ใครมาเอาซะง่ายๆรวมกันปกป้องกันจากคนหนึ่งคนเป็น10คนเป็นร้อยคนในหมู่บ้านหมายโดนนึงกับหมาย10โดนนะมันฮักยากหนาโดนนึงนะมาฮักง่ายแต่ถ้าเราร่วมพลังร่วมใจกันหมู่บ้านของเราก็จะโยยั่งยืนกับของเราตรงนี้ความอุดมสมบูรณ์ก็จะโยกับเรา
ก็ไม่เข้าใจว่าวิจัยไทบ้านนั้นคืออะไรนะแต่เมื่อได้ทำมาเรียนรู้กับมันเราได้รู้มากขึ้นว่าคือการทำวิจัยไทบ้านให้เรารู้ว่าสัตว์น้ำบ้านเรามันเป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนเราได้รู้ว่าโอ้เศรษฐกิจของเรามีมันเป็นเศรษฐกิจที่ว่ามาจากชาวประมงจากทะเลพอทะเลมาสู่ชาวบ้านเราภูมิใจนะภูมิใจที่ว่า มันหลากหลายมันมีมากหลายจุดหลายมากเลยที่อาจารย์ให้เราทำก็คือเราได้มาเรียนรู้กับอาจารย์เราว่ามันเป็นสุดยอดไปเลยสุดยอดการทำวิจัยไทบ้านฉบับนี้มากเลย
หลากหลายจริงๆนะคะในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์น้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะคะนี่เป็นข้อมูลวิจัยไทยบ้านจากกลุ่มนักรบผ้าถุงนะคะ